ไตวายเฉียบพลันค่ะ มีโอกาสเกิดขึ้นกับทุกคนนะคะ ซึ่งก็น่ากลัวทีเดียวค่ะ เดี๋ยววันนี้หมอจะเล่าให้ฟังนะคะ ว่าสาเหตุมีจากอะไรบ้าง เอ๊ะ แล้วเราจะป้องกันตัวเองจากไตวายเฉียบพลันได้ยังไงบ้างค่ะ เรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตทางช anel นี้นะคะ หมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลค่ะ แล้ววันนี้ค่ะหมอจะเล่าให้ฟังนะคะ ถึงอีกหนึ่งภาวะสำคัญนั่นก็คือเรื่องของไตเฉียบพลัน หรือว่าไตวายเฉียบพลันนะคะ ภาวะนี้ก็คือการที่ว่าคนไข้ค่ะของเดิมนะคะ ก็คือมีค่าการทำงานของไตที่ปกติเลยเป็นคนทั่วๆไปนั่นเองนะคะ แล้วก็เกิดสาเหตุใดสาเหตุหนึ่งที่รุนแรงพอสมควรก็กระตุ้นค่าการทำงานของไตแย่ลงอย่างเฉียบพลันนะคะ เราก็จะเรียกว่าไตเฉียบพลันค่ะ โดยสาเหตุหลักๆก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สาม อย่างนะคะ ข้อแรกนะคะก็คือสาเหตุที่ทำให้เลือดไปเลี้ยงไตน้อยลงนะคะ อย่างเช่นคนไข้ทานข้าวไม่ได้เลยนะคะ มีคลื่นไส้อาเจียน ท้องเสียอย่างรุนแรงนะคะ ปริมาณท้องเสีย ปริมาณน้ำ ปริมาณถ่ายอะค่ะ ค่อนข้างจะเยอะมากนะคะ รวมทั้งคนไข้ที่มีช็อกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นช็อกจากสาเหตุต่างๆ ช็อกจากโรคหัวใจ ช็อกจากการติดเชื้ออย่างนี้เป็นต้นนะคะ หรือคนไข้ที่อาจจะมีการเสียเลือดอย่างรุนแรง แล้วก็เสียเลือดในปริมาณมากค่ะ เหตุการณ์ทั้งหลายเนี่ยค่ะ ถ้าเกิดรุนแรงมากๆ ก็ทำให้ไตแย่ลงได้นะคะ ข้อที่สองค่ะ ก็คือสาเหตุที่มากระตุ้นตัวไตโดยตรงนะคะ อันนี้ที่เจอเรื่อยๆ ก็จะเป็นพวกกลุ่มโรคไตที่เป็นพวกไตรั่วหรือว่าไตอักเสบนะคะ คนไข้จะมาด้วยอาการ บวมนะคะ ก็จะเป็นบวมไตค่ะ บวมขาสองข้าง หรือว่าบวม บวมหน้าแข้ง บวมหลังเท้านะคะ ก็จะเป็นการบวมกดบุ๋มค่ะ ตรวจปัสสาวะนะคะ ก็จะเจอโปรตีนรั่วในปัสสาวะ หรือว่าเจอเม็ดเลือดแดงในปัสสาวะอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ในความรุนแรงของไตรั่วกับไตอักเสบค่ะ ถ้าเกิดรุนแรงมากจะกระตุ้นให้การทำงานของไตแย่ลง ก็เรียกว่าไตเฉียบพลันได้อย่างนี้เป็นต้นนะคะ สาเหตุอย่างอื่นที่อาจจะเกิดได้นะคะ ก็อาจจะเกิดจากเรื่องของยา เช่นยาปฏิชีวนะเป็นต้นนะคะ รวมทั้งการที่ถ้าเกิดคนไข้บางคนนะคะ มีความจำเป็นจะต้องไปสแกนคอมพิวเตอร์ แล้วก็ฉีดสารทึบรังสี อันนี้ก็จะมีความเสี่ยงของการมีไตเฉียบพลันได้นะคะ ข้อต่อไปก็คือมีการอุดกั้นทางเดินปัสสาวะนะคะ อย่างเช่นมีนิ่วไปอุดท่อไตสองข้างนะคะ หรือว่ามีนิ่วไปอุดที่ท่อปัสสาวะอย่างนี้นะคะ รวมทั้งสาเหตุอย่างอื่น เช่นมีต่อมลูกหมากโตนะคะ คนไข้ก็จะมาด้วยอาการแบบปัสสาวะลำบาก ปัสสาวะไม่พุ่ง หรือว่าอยู่ๆก็มีปัสสาวะแบบปริมาณที่ออกน้อยลง ในเวลาอันรวดเร็วอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็จะเห็นว่าสาเหตุที่ทำให้เกิดไตวายเฉียบพลันค่ะ ก็มีค่อนข้างจะหลากหลายสาเหตุนะคะ รวมทั้งอาการที่มาค่ะ ก็จะมาด้วยอาการได้ค่อนข้างจะหลากหลายเช่นกันนะคะ ในคนที่มีความเสี่ยงในการที่จะเป็นโรคไตอยู่แล้วค่ะ ก็ถ้าเกิดเจอปัจจัยกระตุ้นบางอย่างแค่นิดๆหน่อยๆนะคะ จากที่มีไตปกติก็อาจจะมีไตเฉียบพลันได้ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ในคนปกติเลยเนี่ยค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็นโรคไต แต่ว่ามีสาเหตุบางอย่าง เช่น ท้องเสียอย่างรุนแรงอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีโอกาสที่จะอยู่ๆไม่เคยเป็นโรคไตก็เป็นโรคไตขึ้นมาได้นะคะ ดังนั้นหมอก็แนะนำว่าก็ควรจะดูแลตัวเองให้แข็งแรงอยู่เสมอนะคะ อย่างเช่นถ้าเกิดเราแข็งแรงอยู่เสมอแล้วเนี่ย โอกาสที่เราจะท้องเสียอย่างรุนแรง หรือว่าจะต้องจำเป็นจะต้องไปซื้อยาทานเอง ซื้อยาปฏิชีวนะทานเองอย่างเงี้ย ก็จะน้อยลง ก็จะลดโอกาสที่จะเกิดไตเฉียบพลันได้ค่ะ รวมทั้งถ้าเกิดใครค่ะ ฟังแล้วมีอาการเอ๊ะไม่แน่ใจอย่างเงี้ย หมอก็แนะนำว่าก็ควรจะต้องรีบไปตรวจรักษานะคะ เพราะว่า ไตเฉียบพลันจะมีข้อที่ไม่เหมือนกับไตเรื้อรัง ก็คือว่าโดยความรุนแรงของตัวโรคแล้วค่ะ ส่วนใหญ่ไตเฉียบพลันจะมีความรุนแรง มากกว่านะคะ มากกว่าไตเรื้อรัง แต่ว่าข้อดีค่ะ ก็จะมากกว่านั่นก็คือถ้าเกิดรักษาแล้วสามารถที่จะตอบสนองกับการรักษาค่ะ ไตเฉียบพลันสามารถหายขาดได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่าในเรื่องของไตเฉียบพลันค่ะ ถ้าเกิดไม่รีบรักษานะคะ ไตเฉียบพลันยังมีภาวะแทรกซ้อนบางอย่างที่อาจจะแย่ขนาดถึงกับชีวิตได้นะคะ อย่างเช่นมีภาวะเลือดเป็นกรดอย่างรุนแรง หรือว่ามีเกลือแร่โพแทสเซียมสูงอย่างนี้เป็นต้นนะคะ และสำหรับวันนี้ค่ะ หมอจะจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ท่านใดที่คิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ค่ะ ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เรียนรู้เรื่องไตกับหมอไต หมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัลยมล สวัสดีค่ะ